ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำวิธีทำสัญลักษณ์ obj ที่เป็นตัวหนังสือภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะมีกรอบสี่เหลี่ยมที่เป็นเส้นประนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ เราไปดูวิธีทำกัน แต่ก่อนอื่นก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง คอมเมนต์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้เราไปที่สมุดโน้ตโทรศัพท์ก่อนเพื่อไปบันทึกรูปภาพนะครับผม หรือถ้าใครบันทึกรูปภาพไว้ในสมุดโน้ตมีอยู่ก่อนแล้ว ใช้รูปภาพนั้นได้เลย ไม่ต้องไปบันทึกเพิ่มนะครับผม วิธีทำนะครับก็ให้เรากดค้างที่รูปภาพนะครับ จากนั้นก็กดคัดลอกครับ จะคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดนะครับ ไปที่ Facebook ของเรานะครับ เราจะเลือกรูปภาพเข้ามา หรือจะกดที่คุณกำลังคิดอะไรอยู่เป็นโพสต์ข้อความ ผมจะยกตัวอย่างเป็นโพสต์ข้อความนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับ จากนั้นนะครับผมให้เรากดค้างนะครับผมจนขึ้นคลิปบอร์ดอย่างนี้นะครับ กดไปที่คลิปบอร์ดนะครับ เราก็กดรูปภาพที่เราคัดลอกมา มันก็จะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้นะครับเพื่อนๆ จากนั้นเราก็พิมพ์นะครับ พิมพ์ข้อความเข้าไปนะครับ แล้วก็จะใส่อีกนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ก็โดยการกดค้างเหมือนเดิมนะครับ มันก็จะขึ้นอย่างนั้น เราก็กดไปตรงคลิปบอร์ดนะครับ จากนั้นก็กดตรงรูปภาพ มันก็ขึ้นสัญลักษณ์เหมือนกันกับตัวแรกนะครับ จากนั้นเราก็กดถัดไป แล้วก็กดแชร์ตามปกติของเรานะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ มันก็จะขึ้นนะครับ สัญลักษณ์ obj นะครับผม โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆ ได้ทราบแล้วก็นำไปทำกันนะครับ ใครที่อยากจะมีข้อความเก๋ๆนะครับผม โอเค ไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ